ตัวนี้เป็นงานทะเลนะครับ นะมีมาไม่บ่อยนะตัวนี้นะนานๆผมได้มาทีนะแต่สภาพนะครับผมหามาได้สวยๆเลย นะครับนะ Grand Wave นะ Grand Wave X นะ 50 SH นะครับของค่าย DAIWA นะครับ Grand Wave นะครับ สายงานทะเลโดยเฉพาะเลยนะครับตัวนี้นะเหลือไปอัดบึกก็ได้นะครับนะ Japan สภาพสวยนะครับ สวยเลยนะครับ Grand Wave นะครับ ลูก spool เนี่ย สีทองนะครับเหลืองอาราม นะครับ ไม่มีเอ็นปิดเปิดโชว์นะครับนะครับดูกัน นะ ลูก spool นะสวยๆเลยนะครับนี่ spool สีทองสวยๆ นะครับไม่มีน้ำทะเลกัดแน่นอนนะครับนะ มีรอยพวกขนแมวขนข่วนบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ นะ ป้ายต่างๆนะครับ Grand Wave นะครับป้าย นะครับ <coughs> นะครับขารอกนะครับ สวยสวยงามนะครับ เนี่ยแขนหล่อๆนะสีทองเน้นสีทองเลยพวกนี้นะครับเนี่ยเราทำมานะครับ นอบนะครับ ไหลลื่นดีปกตินะครับ แขนหล่อๆสวยๆนะครับนี่ ตุ้มต่างๆนะครับสายแจ๋วนะครับ ให้ speed นะครับ PE 6ค่า500 เมตรนะ PE 6นะครับระบุไว้นะครับ PE 6 500 เมตร นะครับนี่ขอบริงสีทองสวยๆนะครับ Japan นะครับเขาจะปั๊มที่ฝา cover นะครับนะ ฝั่ง side plate นะครับฝั่ง handle นะครับ Japan นะครับ สวยๆนะครับ อันดามันนะครับ <coughs> Grand Wave X นะครับ50นะครับ HV นะครับ ร่องรอยน้อยมากนะร่องรอยน้อยมากนะครับร่องรอยมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ โดยรวมเนี่ยสวยนะครับ นะครับ ก็วางขายญี่ปุ่นนะพวกมือทรงมือสองเนี่ยก็ โอ้หลายตังอยู่นะครับรุ่นนี้นะ อย่างแพงอะนะแต่ได้มานะครับก็เปิด ราคาบ้านเรานะ ก็ตามสภาพตามต้นทุนนะครับนะครับสภาพรอกสวยแน่นอนนะครับได้ไปเนี่ย นะครับ หมุนขวานะครับหมุนขวานะครับแกนเวฟนะครับหมุนขวานะ ครับ หมุนเลื่อนดีนะเลื่อนดีนะครับนะงานทะเล นะครับ กด free spool นะครับนะ ไหลเลื่อนดีนะครับปรับนงปรับคอน spool ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ <coughs> คลิกเสียงนะครับใส่เข้าไปนะครับอัดนะครับ ตัวนี้ดังลั่นดีมากนะครับนานะคลิกเสียงตัวนี้นะ ลั่นแสบแก้วหูนะครับ กด free spool นะครับแบบคันโยกนะครับพวกนี้นะครับ <coughs> ระบบเบรกนะครับนะ Black Star แบบมีเสียงนะครับนะครับ พวกเบรกคาร์บอนนะครับพวกนี้นะครับ <coughs> คลายเบรกออกโอเคนะครับ สภาพกิ๊กเลยนะตัวนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน นะครับนะ GrandWave-X นะครับ50 HVH DAIWA นะครับ Made in Japan หมุนขวา นะครับ